สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 664 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ในเมื่อชิวชิงเหลียนศิษย์หลักอันดับหนึ่งของนิกายเทพลวงตาได้บอกมาเช่นนั้นทุกคนก็คงกระจ่างแล้วว่านั่นคือภาพลวงตาที่ฉินหนานสร้างขึ้นสินะ เฮ้อฉินหนานยังไงซะข้าก็มองเจ้าออกอยู่แล้วเจ้ากลัวข้าใช่ไหมล่ะคนอย่างเจ้านะข้าใช้เพียงแค่ฝ่ามือเดียวข้าต้องขออภัยในความเย่อหยิ่งของลูกศิษย์ของพวกข้าด้วยสหายจอมยุทธทั้งหลายสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดเดาในครั้งนี้ข้าต้องขออภัยด้วยตอนนี้ข้าขอประกาศว่าการต่อสู้แห่งอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดได้สิ้นสุดลงแล้วผู้ชนะการต่อสู้ก็คือฉินหนานใครมีข้อขัดข้องใจตรงไหนไหม เฮ้อจอมยุทธฉินหนานข้าเชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกในไม่ช้า ถึงแม้ว่าข้าจะถูกทำลายรากฐานเตาไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าหลงเสวียนหลิงและราชันอมตะโลกใต้จะไม่ยอมปล่อยข้าไปอย่างนั้นสินะ ฉินหนานเจ้าควรจะพักอยู่สำนักชงอยู่ไถหวงก่อนนะเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้หายสนิทก่อนและเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาด้วย ผู้อาวุโสนั่นไม่จำเป็นหรอกข้าให้สัญญากับราชันอมตะทั้งสามว่าจะให้พวกเขายืมมือและนี่ก็ถึงเวลาแล้ว <coughs> แบบนี้จะดีเหรอ ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าเดาว่าจะไม่มีประโยชน์อันใดที่จะพยายามโน้มน้าวเจ้า เจ้าสามารถติดต่อข้าผ่านป้ายนี้ได้ทันทีหากมีอะไรเกิดขึ้น พี่ชินหนานได้โปรดให้ข้าไปกับพี่ด้วยเถอะในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ข้าไม่ปล่อยให้ท่านไปคนเดียวหรอก ผู้อาวุโส ได้สิถ้าอย่างนั้นพาเขาไปด้วยก็ได้ ชินหนานคือว่าเรื่องเดิมพันของเรา ลืมมันไปเถอะการเดิมพันของพวกเราถือเป็นโมฆะก็แล้วกัน สุดยอดไปเลยถ้าหากท่านพ่อรู้ว่าข้ายอมเป็นสัตว์พาหนะให้แก่ชินหนานแล้วก็ข้าคงถูกทุบตีจนตายแน่ ถ้าอย่างนั้นผู้อาวุโสทั้งสามพวกเราไปกันเถอะจอมยุทธชินหนาน เสวียนเซียนจือมีอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าเชื่อในตัวเจ้านะเจ้าจะต้องหวนกลับคืนสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งอย่างแน่นอน นางพูดถูกแล้วละชินหนานเรายังไม่ได้ต่อสู้กันอย่างเป็นทางการเลยนะอย่าลืมเสียเล่า เฮ้อชินหนานเจ้าหลอกลวงข้าซะเนียนกริบเลยนะเราจะมาเดิมพันกันอีกครั้งเมื่อพบกันครั้งหน้าละ บางทีมันอาจจะเป็นอย่างนั้นทุกคนไว้พบกันใหม่นะหน้าห้องโถงภายในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งเมืองโบราณยุนหลัวแคว้นอมตะขนาดเล็กซางซิงเทียน พี่โลกใต้เจ้าจะทำอย่างไรต่อไปล่ะเจ้าจะจัดการกับชินหนานเมื่อไหร่หรอ เราจำเป็นต้องทำให้มือของพวกเราสกปรกด้วยอย่างนั้นเหรอ ผู้คนของมหาอำนาจระบบเต๋าได้ระบุว่าเขาเป็นเป้าหมายที่ต้องสังหารแล้ว พี่โลกใต้มหาอำนาจระบบเต๋าต่างกระจัดกระจายไปทั่วแคว้นอมตะขนาดเล็กที่แตกต่างกัน ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ฉินหนานจะสะดุดหรือพบเข้ากับคนของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะไม่ยอมส่งยอดฝีมือจำนวนมากเพียงพอเพื่อจัดการฉินหนานเพียงคนเดียวหรอกข้าว่า ถ้าหากต้องการให้ฉินหนานตายเราต้องลงมือด้วยตนเอง แต่เราไม่สามารถกำจัดฉินหนานได้ในขณะนี้ เนื่องจากสำนักชงอยู่ไทหวงจะพยายามปกป้องเขาจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องชื่อเสียงของพวกเขาด้วย แต่อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานสำนักชงอยู่ไทหวงก็จะไม่สนใจเขาแม้ว่าฉินหนานจะถูกสังหารก็ตาม เราสามารถกระตุ้นให้นิกายบรรพชนเทียนซูและนิกายโบราณซางซินสังหารฉินหนานได้ พี่โลกใต้เพียงเจ้าขอให้ผู้ปกครองไร้เทียมทานเข้าร่วมกับเราได้ ชินหนานจะไม่มีทางรอดในครั้งนี้แน่ หลงเสวียนหลิง ทำไมเจ้าคิดว่านิกายโบราณซางซินยินดีที่จะช่วยเหลือเจ้าอย่างนั้นหรอ ชินหนานเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ อีกทั้งเขายังสำเร็จขอบเขตเต๋าขั้นสูงอีกด้วย ทุกคนจะต้องสนใจและอยากรู้ความลับของเขาเป็นแน่ ณ เขตแดนอูหมิงแห่งสำนักชงอยู่ไทหวง ท่านอาจารย์มีบางอย่างที่ข้ายังไม่เข้าใจ เหตุใดจอมยุทธลึกลับ จึงทำลายรากฐานเต๋าของชินหนานแทนที่จะสังหารเขาล่ะ เห็นได้ชัดว่าข้าได้ปิดผนึกเจตจำนงของมันแล้ว ถ้าเขายืนยันที่จะสังหารชินหนานเขาก็ไม่อาจทำได้โดยง่าย แต่ข้าไม่คาดหวังเลยว่าเขาจะซ่อนรังสีกระบี่อื่นเอาไว้ มันเป็นกระบี่พาวิถี ซึ่งเชี่ยวชาญในการทำลายรากฐานเต๋าของคนผู้นั้นอย่างจงใจ แม้แต่ข้าก็ไม่สามารถหยุดมันได้ บางทีเขาอาจจะตั้งใจแค่ทำลายรากฐานเต๋าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จักรพรรดิเก้าสวรรค์ชั้นยอดทั้งสองคน แต่ก็ยังหยุดบุรุษคนนั้นไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงได้อยู่ที่นี่เล่าจักรพรรดิเก้าสวรรค์หลายคนกำลังพยายามตามล่าเจ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ เจ้ากำลังจะขึ้นสู่จักรพรรดิเก้าสวรรค์ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญแบบนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ เจ้าควรมุ่งความสนใจไปที่เรื่องที่อยู่ในมือแทนสิ มีตั้งสี่จักรพรรดิเก้าสวรรค์ยังต้องกลัวอีกอย่างนั้นเหรอ นอกจากนี้เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลยนะ เฟยเย่เจ้าอาจจะยังไม่รู้ว่าบุรุษผู้นี้มีเพลิงอมตะแห่งเต๋า เขาสามารถหลบหนีด้วยจิตวิญญาณได้ทุกเมื่อ เขาน่าจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งอมตะที่เก้า เขาไม่ใช่ผู้สืบทอด แต่เขาเป็นอมตะที่เก้าต่างหากล่ะ อะไรเนาะแล้วทำไมอมตะที่เก้าถึงต้องการที่จะสังหารชินหนานด้วยเหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามที่ข้าเข้าใจชินหนานน่าจะเป็นผู้สืบทอดแห่งอมตะที่ห้านั่นก็หมายความว่าอมตะที่เก้าไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายชินหนานนี่ นอกจากนี้อมตะที่ห้าน่ากลัวเพียงใดกันในสมัยก่อนเหตุใดจึงไม่ทิ้งมาตรการการป้องกันไว้เพื่อช่วยชินหนานเอาชนะอันตรายกันล่ะ อย่างไรก็ตามข้ามาที่นี่เพื่อบอกกับเจ้าเรื่องหนึ่งแม้ว่าข้าจะไม่ได้อยู่ในแคว้นอมตะขนาดเล็กซางซินเทียนอีกต่อไป แต่เพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเจ้าเจ้าควรให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่กับฉินหนาน อาจารย์ที่เฟยเย่กล่าวมามันหมายความว่าอย่างไงกัน ชินหนานได้สูญเสียรากฐานเตาของเขาไปแล้ว เขาสามารถกลายเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานได้มากที่สุดเท่านั้น หากเขาต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิเก้าสวรรค์เขาต้องใช้เวลาอย่างมากเลย และต้องได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่อีกด้วยไม่ใช่หรือไง ไม่มีประเด็นที่ต้องคาดเดาเฟยเย่พูดถูกแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เราจะต้องให้ความช่วยเหลือแก่คินหนานอย่างเต็มที่ ความจริงที่ว่าอมตะที่ก้าวมาเพื่อสังหารเขา มันก็หมายความว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา บางทีเขาอาจจะสามารถบรรลุสำเร็จขอบเขตเต๋าขั้นสูง และกอบกู้ศักดิ์ศรีของเขากลับคืนมาได้ และยิ่งไปกว่านั้นเฟยเย่ให้ความสำคัญกับเด็กคนนี้มากเป็นพิเศษ ทั้งที่นางไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน นั่นก็เพียงพอแล้วละ จริงด้วยท่านอาจารย์ ภายในปานสัมผัสของชินหนาน ผนึกนี้ปรากฏขึ้นทันทีเมื่อข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าทำไมผนึกนี้ถึงได้ปรากฏขึ้น แต่จากสิ่งที่ภาพวาดหนังสัตว์โบราณได้กล่าวไว้ ผนึกนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นคืนชีพองค์หญิงเมียวเมียวและเจียงปีหลาน ชินหนาน วิธีการหลอมวิญญาณไม่ได้อยู่ในผนึก ถ้าหากเจ้าอยากรู้มาส่วนที่ลึกที่สุดของสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ เสียงนี่มันภาพวาดหนังสัตว์โบราณอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าจะพ้นพบหลังจากเข้าสู่ส่วนลึกที่สุดของสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์สินะ พี่ชินหนาน พี่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ นอนไม่หลับเหรอ ข้าไม่รู้จะพูดอะไรเช่นกัน แต่ชีวิตคนเราย่อมมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาไม่มีสิ่งใดเป็นไปตามหวังเสมอไปหรอก ดังคำโบราณที่ว่าไม่มีความทุกข์ย่อมไม่รู้ซึ้งถึงความสุข ข้าเชื่อนะ แม้ว่าพี่จะถูกทำลายรากฐานเตาไปแล้ว แต่ในเมื่อจิตใจของพี่นั้นเข้มแข็ง เดี๋ยวพี่ก็กลับคืนมาได้เหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไงซะข้าก็ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว เพียงแค่รากฐานเตาของข้าถูกทำลายข้าจะยอมแพ้ได้ยังไงกันล่ะ เดิมทีแล้วข้าสามารถปลุกวิญญาณยุทธได้เพียงระดับหวงขั้นที่หนึ่งเท่านั้น ถ้าหากข้ายอมแพ้ในตอนนั้น แล้วข้าจะก้าวมาไกลได้ขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะ